อันหาจุดไม่ง่ายจริง
ว่าแต่น้ำอุ่นบ่แม่นตัวนี่เดี๋ยว ไปที่มันงมหอยได้ โบนเข้าไป
จังหวะ
ก็ ผมมาซักก่อนแล้วอ่ะ คือญี่ปุ่นมันอุ่น
แหน่แต่
มันมีแต่มันมีอะไร
คือบ่ โอ้ย เอาปลาไปลูกหลานกินเด้อเทวดาเอ้ย แหน่พญาลิ้นยันนี่ก็ลูกเมื่ออยู่
จ๋า จ๋า
จอยนี่นะ
ครับ
ผมคิดว่า
โอ้ยนี่ทำไมนี่นี่
ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ปี
ที่แบบว่าเสียมี
ปีเดียวก็ชินแล้วแหละ
เก็บออกดีๆครับ
ไหนไรผม
ก็อะไรนะ
ก็ใช้ชีวิตอยู่นี่แค่ปีเดียวก็ชินแล้ว
อ๋อครับ ชินยัง
แต่ยังไม่ว่าชินหรอก บวมบวมบวมอ่ะ
เหรอเฮ้ย
ที่ลงท้องก็ล้ม
ใจเขา
ไอ้ทุกมาตี
ติดละบ่อยบ่อยยังคนคนน่ะ แท้แม่นบ่แม่น ตัวอะไรกัน โอ้ยแหบ่หวานดอกแห เดี๋ยวนะแหจอย
เอาเอา ไปที่กี่โลงเสร็จ
อันนี้
ว้ายพูดดิ
ไฟตัวนั้น
อยู่เด้
เด็กกิน
อ เดี๋ยวละ
เดี๋ยวจะฝ่าลง
เรียบร้อย บอกแล้วว่าจักดอก เป็นไงเถอะพี่ดิ
กำงา
ฮะ ทำไรมา
โอ้ยสำกวดน้ำกวดซิบ
โอ้หมาเลย โอ้ยหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพรฟังจะสดอยู่
นี่ผมตัวเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตี้ยมาก
ติดยัง
นี่ผมมึงตัว เท่าเท่าหัวหัวนมพ่อผม คนใส่เสื้อสีฟ้า
ว่าจะติดฟ้า
เอา จับมือ
พอ
เจ็บมืออีก
ผมว่าหัวผมมันนี่มันจะตัวเล็กเล็ก
จับมือ
เล็ก เล็ก เล็ก
หายแห้ง
ผมผม
เอาไปสางน้ำผึ้งตรงนั้น
ผม ผมว่าหัวของผม
โอ้ย
แต่แต่ของผมจะจะ
เออไม่
จะจะลอยอยู่บนน้ำอ่ะ
มาช้างออกไป สิบริจึก ไปช้างถึงบ่
แค่นี้แหละ
ไปจักฟัง บ่หนาวดอกคือไร แต่ลมน้ำฟังฟังกับบอยมา อีน้ำเสียเท่าไหร่ตัว เออเก็บใหม่ของน้ำก็ได้
อะไร ปลาเกีย ปลาเกียร์ทำไม มันนอนขี้เกียจ
โอ้ ไปอย่างวะ
มันเบื่อแล้ว ตัวมันดำหมดแล้ว
ยับไป
มันสิบ่ติดแต่อันนั้นบ่
หัว เอาขอเสีย
ไป
ยับไปอีกตัว มันจะกวง
โตซ้ำมันเออ ที่โตซ้ำมันแขนนี่นะมัน
ระวังมันไปไหน
เอาว่างเลยบ่
เออฟังเลย
อืม
ไผ่บอก
ดีครับว่าบาดนี้สิ
ผมเบิ้งบา
เอ้ย
เนี่ยกินกัน
ไม่เนี่ย
ไม่ช่างมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟังเอาออกก่อนเอาไม่ออกก่อน นี่เฮีย
เสียไหนมีเสียไหนมา เสียนี่ละ เอาเอายกขึ้นสูง เออ เอายินใจไว้เด้อ มีปลาบ่ เดี๋ยว จะอยู่ เดี๋ยว มีปลาบ่ มีบ่มีหยัง หนาวหรือเปล่า
<laughs> หนาวเลย เดี๋ยวขึ้นไปฟิงไฟกัน
พิงไฟบ่อยากลงเลย
เอ้ย
มีปลาบ่เลย
จัก ไม่
ปลาหยัง โอ้ยบ่แม่น ตัวแต่เจ้าของอยู่เลยอู้
ปลาบ่
บอย อู้ไปทางใดล่ะครับ อู้เขาทางในให้ใครเลยเนาะ
อยู่ในนี่ละ บ่ได้ดอก มันบ่
อยู่ในนี่แหละจะมันจะอยู่หม้องใด
มันออกบ่ได้ดอก
อู้นั่นๆบ่ ใครอยู่ใครอยู่
อืม
เดี๋ยว มีพ่อโตบ่ มันจะสูบยาเลย เดี๋ยว จิกกินไปก่อน บ่เหี่ยวแสบัด เดี๋ยว อู้ยใหม่เว้ย ใหม่หลายแฮง เนาะ
ครับ
โอ้คือได้หมดเนาะ มาจ้างเป็นเท่านั้นบัดนี้ เดี๋ยวละ เลี้ยงละบ่อย
โอ้ย ฝากเลยบ่หอย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูอยากไหวเลยเว้ย
โอ้ย
หมดหมดหมด หมดเบิดแห้ง โอ้ยหมดหาปลา แล้วบักหอย
ปลา
เดี๋ยว
ปลาสิงูปลามาถือหอยกว่านี้ไหม โอ้
เห็นปลาอยู่
เห็น
ปลาหยัง
ปลาอันสลิดนั่นแหละว่าเป็นปลาคอ
โอ้ย เดี๋ยวเอาแหลงก่อน
ว่าเหยียบถือปลาสลิด งุ่มถือบักหอย
กันยังก็อยู่ บ่ยังก็
อืม
บ่อยู่ก็ไปซั่นแหละ ตัวใหญ่ดิ มันเหยียบหัวมัน เอ้ยเปียไปงอมจนไปจนหมด
พี่ก้องมาตื้อแหเอามาเฮอขึ้นบอกว่า จะมือรูปออกออกตรงเนี้ย
อืม
เอามาอย่างไรก็มาเทลง
ผู้ ผู้ซื้อมาปล่อยก็ซื้อผู้ซื้อคงไปขายก็งม
นี่มันปล่อยออกไหลนี่ มันอันนี้ดอกเอามาก็เอามาปล่อย มองได้อูดมั้งวะ
แกล้งน้องทำไมเนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้
ว่ากูสิวานลงหมอง วางเจ้าหลุดเนาะ มันสิลอยไปทางไหนเดี๋ยว จอบมันจะบาด
อันนี้
จอกว่านหมอก้นนะจอก
แก้วม่วงก็ใส่
เหรอ
เจ้าบะม่วงนี่ถุงกะแลง
มึงบอนเบิ้งกับมึงอย่าสตาขาด
มันจะสนิทประเทศไทย โอ้ ใส่ดมเหมือนกันเว้ย ผ่าน กินอะไรไม่จะใส่
เออถึงหัวมันเป็นอย่าง
ดวงช่วยแห้ง
ไปทั้งสองหน่วยเลยบ่
อืม ด้วยด้วยด้วย ใจเย็นแล้วพ่อพ่อ
อยู่ใส่ นึกบ่อย
มันอยู่ในตมเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยอยู่ในจมเลยอยู่หม้องไหน
เดี๋ยวมาให้สืบมาให้สืบไปใส่ระบุนี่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 
โอ้ย อยู่ใส่
นั่น โอ้ยนั่นนั่นออกอ่ะมาถือตีนมาเดี๋ยวเดี๋ยวพอเบิ้ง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 พอ
อยู่ใส่ละบ่อย เห็นบ่ โอ้ยมันแล้วอีกแล้วเนาะกู จับได้บ่
ไปแล้ว
โอ้ เอามือโจกเข้าอันปากมันเข้าเหงือกมัน
มันหมุดแล้วขี้ตม
ได้บ่
เอาออกเลยไม่รู้
ว่าเอามาออกไอ้เปล่า
อูไม่ออกแล้วยามมัน
เดี๋ยว ไม่ใหญ่แห้งดอก
ไง นี่ ตัวใหญ่จะได้ลูก
ว่าว่ามัน
พี่ตัวใหญ่จะได้เว้ย
มันมีอีก นี่นี่นี่
อู้ขึ้นเอาเลย
มันมีอีกเด้ ตัวนี้ตัวน้อยมันอยู่ในขี้ตมเลยโอ้
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้ รอเลยรอเลย
โอ้
เอาออกเลย
นี่ละ ตัวนี้ละ ตัวตัวน้อยกว่าเนาะ
นี่
ไปจับสิ จับเลย
มึงรู้
ได้วันปะ
โอ้มีแต่หางเกียร์ฝุ่น
ได้แล้ว
ใส่เนี่ย
ถ่ายไหม
อู้นี่นี่นี่อีกตัวนึงอีกตัวนึง อีลีอีลีอีลี
อาจารย์ถ่ายไม่ได้
นี่นะ
เออ
ถ่ายไม่ได
ตัวนี้เขาจะเอาออกเองเบื้องบาน
้ โอ้
ครั้งแรกของการจับปลาครับ
มันมูเราเนี่ยสาวได้ตีกูนี่
เฮ้ยเด็กนกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตีนกูนี่
มันจมน้ำมัน
ทางไง
นี่ละนี่
ไป
ว้า
ไงดิ
นี่
นี่เบิ่งออกเบิ่งกระสันนี่เฮียบอก
เปิด
ขี้เบิ่ง
ใช่สิ
กูขี้อยู่นี่แหม
กับแก้ว
เฮ้ยล่ะ
ขี้กูเหยียบอยู่นี่
โอ้โห
ขี้แหม
โอ้หลายแต่
ทำให้ซื้อตัวบอยมันจืดลงเลย
เห็นหรือไป นั่นละ
เอานะ
ไม่ซื้อตัวบอยจืดลงเลย
เหยียบไว้หรือไป
เออไม่เล่นน้ำ
นี่หันตัว
ไม่
บ่ปิว ให้เขาจอมตรงเขามาเลย
อุ้ยเป็นมีแนวหลากก็จะได้ปลาหน่อยข้างนอก
เดี๋ยว
สวิง
ไหนวะ
กุ้งยัง
อู้อี อู้อยู่นี่เป็นตมทั่วฟ้านี่นี่ที่หี
อืม
เดี๋ยว
มันเหี่ยวเลย
เหยียบตีนกัน
เอาจุ่มน้ำไหม
เดี๋ยว เขาจอมเขามาให้เขามันไกลเถอะ
ฮะ
มันไกลมัน
เอาต้นมะเหี่ยวที่
มันเหี่ยวหมดแล้ว
เขาขอไปเห็นมันนี่ มันไกลมันงมนะ
โอ้ย
น้ำมาอีก
โอ้ยหยุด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  โอ้
ไม่ใช่
เขาในแหเลยมั้ยแม่ ตกไงเลย เขาแหให้บ่เนาะ เดี๋ยวนะ โอ้ เขาบรรลุแหไปไกลมัน เดี๋ยว
ผมเหยียบลงก่อนเนี่ย
เดี๋ยวหรอบ่อย่าลงเลิกเด้อ
เหยียบ เหยียบแล้ว
เดี๋ยว ได้